สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบ O-NET ม.6 วิชาวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ part เคมีนะครับซึ่งนักเรียนม.6 เนี่ยได้สอบไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2563 ครับ สำหรับข้อนี้คลิปนี้ก็จะเป็นข้อที่ 16 แล้วนะครับนักเรียนฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูหน่อยครับ Chem Care หรือผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งหรือกดที่ www.facebook Chemistry by Care ได้เลยนะครับโอเคเรามาดูข้อที่ 16 กันเลยครับไปดูกันเลย สำหรับโจทย์ข้อที่ 16 นะครับถือว่าเป็นโจทย์ที่ยาวมาก โอเคเรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่านะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ A B C และ D เป็นสารบริสุทธิ์ที่มีสมบัติบางประการดังนี้โอเค สาร A เป็นธาตุที่มีลักษณะเป็นของแข็งมีจุดเดือดสูงทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำนำความร้อนนำไฟฟ้าได้ดี สาร B เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างธาตุ2ชนิดมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมาก บดเป็นผงละเอียดได้ง่ายแล้วก็ละลายน้ำได้ดีโอเคครับสาร C เป็นธาตุที่มีสถานะเป็นแก๊สมีสีและว่องไวต่อปฏิกิริยาเคมี เมื่อทำปฏิกิริยากับโลหะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก และสาร D เป็นธาตุที่มีสถานะเป็นของแข็งระเหิดได้ง่าย กลายเป็นไอสีม่วง สิ่งที่เขาถามครับเขาบอกว่าจากข้อมูลข้อสรุปใดต่อไปนี้ถูกต้อง โอเค นะครับแล้วพอเรามาดูช้อยส์ครับเขาพูดถึงแรงยึดเหนี่ยว พูดถึงพันธะ พูดถึงพันธะพูดถึงพันธะพูดถึงพันธะโอเคถ้าเป็นแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องทราบให้ได้ว่า ธาตุหรือว่าสาร A B C และ D เนี่ยมันอยู่หมู่ไหนบ้างมันเป็นสารประเภทไหนบ้างแล้วเราจะสามารถจำแนกได้ว่ามันมีแรงยึดเหนี่ยวเป็นยังไงมีพันธะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ครูจะใช้สำหรับการคิด เรามาเริ่มที่สาร A ครับ สาร A นะ สาร A เขาบอกว่าเป็นธาตุที่มีสถานะเป็นของแข็ง มีจุดเดือดสูงทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำโอเค นำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีง่ายมากครับถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในสถานะของแข็งมีจุดเดือดสูงด้วยทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำส่วนมากเนี่ยสาร A ก็น่าจะเป็นพวกของโลหะนั่นเองครับ เป็นพวกโลหะหรือว่าเป็นสาร A จัดอยู่ในหมู่ 1 หมู่ 2 นั่นเองนะครับเป็นพวกโลหะทั้งหลาย โอเค ต่อมาครับดูสาร B ต่อ สาร B สาร B เขาบอกว่าเกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างธาตุ2ชนิด แสดงว่าสาร B นี้มันไม่ใช่ธาตุแล้วนะ เพราะว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างธาตุ2ชนิด แล้วเกิดเป็นสารที่มีลักษณะเป็นผลึกสีขาว จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมาก นักเรียนครับคำว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมากเนี่ยทำให้เราทราบได้เลยว่ามันต้องเป็นพวกของผลึกไอออนิกแน่นอน เป็นผลึกสีขาวด้วย เป็นพวกเกลือแน่นอน บดละเอียดได้ง่าย มันแข็งมันเปราะนะครับ ละลายน้ำได้ดี โอเค ถ้าบดเป็นผงละเอียดได้ง่าย หมายความว่าไงครับ มันกำลังบ่งบอกว่า สารประกอบตัวนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความ แข็งแล้วก็เปราะนะครับ แสดงว่าสาร B นี่ไม่ใช่ธาตุนะ แต่มันเป็นพวกของสารประกอบไอออนิกครับ เป็นสารประกอบ ไอ ออนิกนั่นเอง โอเคนะ เป็นสารประกอบไอออนิก แข็งเปราะละลายน้ำได้ดีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง ต่อมาครับเรามาดูสาร C สาร C เป็นธาตุที่มีสถานะเป็นแก๊ส โอเค ง่ายมาก ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยก็ไม่หมู่7ก็หมู่8นะ มีสีด้วย และว่องไวต่อปฏิกิริยาเคมี แสดงว่าเราสามารถตัดหมู่8ได้ เพราะว่าหมู่8เนี่ย มันไม่ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี มันเสถียรถูกไหม แสดงว่าสาร C นี่หมู่7แน่นอน หมู่7นะครับ เมื่อทำปฏิกิริยากับโลหะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกแน่นอนครับ หมู่7มันเป็นอะโลหะ ทำปฏิกิริยากับโลหะ โลหะบวกกับอะโลหะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกแน่นอน โอเค แสดงว่ามาถูกทางละ ข้อสุดท้ายครับ สาร D โอเค สาร D เป็นธาตุที่มีสถานะเป็นของแข็ง ถ้าบอกถึงสถานะเป็นของแข็งนี้ก็คือหมู่1หมู่2นะ แต่สิ่งที่เขาบอกมาครับ อยู่นี้ครับ ระเหิดได้ง่ายกลายเป็นไอสีม่วง มันจะมีธาตุอยู่ตัวหนึ่งครับ ซึ่งอยู่หมู่7ที่มันเป็นของแข็ง แล้วมันระเหิดได้นะครับ นึกภาพดูครับ อยู่หมู่7อ่ะ รู้ไหมคืออะไรครับ มันคือ ไอโอดีนนั่นเองนะครับ เป็นของแข็งแล้วก็มันสามารถระเหิดได้ โอเค ตอนนี้เราทราบแล้วว่า สาร A B C D เนี่ย เรารู้ว่า A C D เนี่ยเป็นธาตุ ส่วน B อ่ะเป็นสารประกอบนะครับ โอเค แล้วเราก็รู้อยู่แล้วมันอยู่หมู่ไหนบ้าง ดังนั้นเรามาดู choice กันดีกว่านะครับ ว่าตอบข้อไหนบ้าง โอเค ข้อที่1 เริ่มแล้วนะ ข้อที่1 ธาตุ C โอเค ธาตุ C นะ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลคือพันธะโคเวเลนต์ โอเค ดูครับ ธาตุ C C เนี่ยมันอยู่หมู่7ถูกไหม อยู่หมู่7 ถ้าเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมันไม่ใช่พันธะโคเวเลนต์ครับ แต่มันเป็น แรงลอนดอน แรงลอนดอนนะครับ ย้ำว่า ระหว่างโมเลกุลนะครับไม่ใช่โมเลกุลเดียวกันถ้าโมเลกุลเดียวกันก็คือพันธะโคเวเลนต์แน่นอนถ้าโมเลกุลเดียวกันนะครับก็คือพันธะโคเวเลนต์แต่ถ้าระหว่างโมเลกุลนี้มันยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงลอนดอนนะดังนั้นข้อ1ผิดนะครับ ต่อมาข้อที่2เขาบอกธาตุ C สร้างพันธะไอออนิกกับโลหะโซเดียม โอเค ธาตุ C อยู่หมู่7ถูกไหม ถ้ามันสร้างพันธะไอออนิก กับโลหะโซเดียมโซเดียมอยู่หมู่1นะครับก็จะเป็น Na บวก แล้วธาตุ C อยู่หมู่7แล้วก็ลองสมมุติว่ามันคืออะไรอย่างเช่น F ฟลูออรีน Cl Cl อยู่หมู่7ถูกไหมก็เป็น Cl ลบ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นสูตรเคมีมันจะกลายเป็น NaCl ถูกไหมมันไม่มีห้อย2ดังนั้นถ้าสูตรเคมีคือ NaC ห้อย2นี่คือผิดนะครับ มันต้องเป็น NaC เฉยๆโอเคนะดังนั้นข้อ2ก็ผิดด้วย มาดูข้อที่3ครับธาตุ A โอเคสร้างพันธะกับธาตุ D โอเคดูก่อนว่า A คืออะไร A คือโลหะ D คืออโลหะแน่นอนครับระหว่างโลหะกับอโลหะมันเกิดเป็นพันธะไอออนิกแน่นอนแต่เขาบอกว่าโดยการใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกัน การใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกันนั้นมันเป็นพันธะอะไรครับโคเวเลนต์ โคเวเลนต์นะดังนั้นข้อนี้จึงผิดครับเพราะว่า มันไม่ได้ใช้ เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกันเลยนะเพราะมันเป็นพันธะ โคเวเลนต์นะไม่ใช่ มันเป็นพันธะไอออนิกถูกไหมแต่ถ้าจะใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกันมันต้องเป็นพันธะ โคเวเลนต์นะครับแต่ข้อนี้มันเป็นดันเป็นไอออนิกนะดังนั้นมันจึงผิดครับ ต่อมาครับดู choice ที่4ครับธาตุ B สร้างพันธะกับธาตุ A โอเคดูก่อน B คืออะไร B เป็นสารประกอบ มันผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เขาบอกธาตุ B อ่ะมันไม่ใช่ธาตุนะครับแต่ว่า B มันคือสารประกอบดังนั้นข้อ4ผิดแน่นอนนะครับไม่ต้องไปดูต่อแล้วนะครับเพราะ B เป็นสารประกอบนะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องเนี่ยไม่ต้องดู choice เลยครับก็คือตอบข้อที่5ได้เลยถูกยังไงมาดูกันครับเขาบอกว่าธาตุ A สร้างพันธะกับคลอรีน ก็ดูครับ A อยู่หมู่1หมู่2นะ อะตอม A จะให้อิเล็กตรอนกลายเป็น A บวกโอเคครับ อะตอมของคลอรีนก็จะเป็น Cl ลบถูกไหม แล้ว A ปกติถ้ามันสร้างพันธะกับคลอรีนเนี่ยมันก็ต้องกลายเป็น A บวกถูกไหม A บวกกับ Cl ลบมันจะกลายเป็น ACl นะครับดังนั้นข้อนี้ A จะให้อิเล็กตรอนกลายเป็น A บวกถูกต้องนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ5นะครับ เห็นไหมครับว่าข้อสอบมันไม่ได้ยากเลยแค่มันอาจจะยาวนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ได้เนี่ยทำได้สบายมากเก็บคะแนนได้ง่ายสบายมาก ถ้านักเรียนเป็นนักเรียนที่ยังไม่ได้สอบ O-NET นะครูแนะนำว่าให้นักเรียนมาดูคลิปของครูแล้วก็ลองฝึกทำข้อสอบย้อนหลังดู ไม่ยากครับ แล้วนักเรียนจะได้คะแนนเยอะมาก โอกาสที่นักเรียนจะสอบเข้าที่ดีๆ เอาคะแนนไปยื่นที่มหาลัยต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย